สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา how to กันนะคะ how to นี่ก็แปลว่าแบบเราจะมาทัวร์กันว่าดิฉันมีอะไรนะคะ ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวจะไปดูตัวละครหรือไม่ก็บอร์ดของเราก่อน นี่จ้าเห็นไหมได้ตัวละครนางอ้วนนี่มาด้วยนะ เธอนางอ้วนมาจริงๆเราจะมีตัวละครประมาณนี้นี่1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวละครเดี๋ยวเราจะไปดูบอร์ดกันนะคะโอ้ยบอร์ดดิฉันก็เยอะนะคะ มา บอร์ด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 11นี่ค่ะ ก็ต้องประมาณนี้นะ ใช่ไหมใช่แหละ ฉันไม่รู้นับผิดนับถูกนะ คือที่แบบปกติทุกคนจะเห็นฉันใช้อันนี้ ฉันชอบใช้นางเพราะว่า นางมี skin กระโดดเด้งดึงอยู่ แต่ว่าอันนี้มันก็ที่ฉันซื้อ skin มันไม่ได้60 เหรียญเธอดู นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เธอดูเหรียญฉันไม่กอด นี่ เขาบอกเลยอะไรอะไรมันก็ยากกินไปหมด อ่ะ how to ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นกันต่อ เราก็จะมาดูนี่ อันนี้ก็จะเป็น ที่เอาไว้สแกนเนาะ ที่แบบเวลาใครวิ่งอะไรสำเร็จเนี่ยเขาก็จะเช็คของให้เรานี่ค่ะฉันวิ่งได้ประมาณเนี้ยเนาะ แต่เขาก็ไม่ได้ให้เยอะอะไรปะล่ะ โกเลย ไม่เอา อันนี้ก็จะเป็นโหมดของเขานะคะเขามีโหมดนะคะ ถ้าใครอยากให้เล่นโหมดอะไรเดี๋ยว มาคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะ เดี๋ยวพอวันนี้ก็ how to แล้วก็จะมาลองเล่นดูนะ อันนี้ก็ ยังไม่ได้เล่นนะ อันนี้ก็แอบเล่นไปหน่อย เดี๋ยวก็จะไปเอาด่านอะไรมาเล่นดีเอ้ยด่านนี้ น่าจะเล่นซ้ำได้ไหม เดี๋ยวจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอ อะไรวะ มันจะไม่มีอะไรนะไป 1 2 3เขาจะบอกนะคะว่าคืออะไรอ่ะที่เราต้องกระโดดข้ามนะเพราะว่ามันเป็นแต้มของเราค่ะ ฉันโดนอีกแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็ตายเลยค่ะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
โฆษณามาอีกแล
ส่งฟรี ซื้อสินค้าอะไรก็
้ว มากลับมาแล้ว โอ้ย เกมมันสุดยอดเจ๋งเหลือเกิน แน่ฉันจะให้ดูด่านสองอันนี้ ถ้าทุกคนได้เล่นด่านสองอันนี้นะเฮลตี้แน่นอนสนุกมาก อย่างแรกฉันจะให้เล่นด่าน ไอ้ต้นไม้เวนนี่ก่อน นางโดนจิกขี่นะคะทุกคนเลยกระโดดมาได้ ด่านนี้จะไม่มีตำรวจนะคะทุกคนตำรวจคือต้นไม้ค่ะ เห็นไหมต้นไม้ ซึ่งมันจะไม่ได้เรียกว่าตำรวจ สามารถลงเล่นบนพื้นได้นะคะทุกคน ใครมาร้องเพลงอะไรแถวนี้เนี่ย เราจะไปเลเวล2กันแล้วค่ะเห็นเครื่องอย่างนี้อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ฮึบ โอ้โห ต้นไม้บ้าอะไรเนี่ยมันบ้าคลั่งจริงๆเลยทุกคน ว้าย เถื่อนจังวะ ด่านที่3ก็ยากพอๆกันเลย ตำรวจมาเรียบร้อยค่ะฉันโดน ไอ้เลย โดน เฮ้ย ฉันมีด่านหนึ่งไว้ พวกแกน่าจะตะลึงว่าฉันทำไมเก่งจัง นี่ค่ะ ด่านลาวาค่ะฉันวิ่งแล้วแหละ1 ล้านโอ้ย 1,016,828ด่านนี้นะ อันนี้ แต่ที่จริงอ่ะความเร็วของฉันนะวิ่งได้ประมาณนี้เว้ย ความเร็ว แค่สแกนป่ะหนังฉันแล้วก็ได้ฉันนะคะแล้วก็ดูวิวนะคะและนี่ก็หน้าโปรไฟล์ไม่รู้มันน่าจะเป็นอะไร มีให้เปลี่ยนเยอะแยะเลยแต่ฉันเลือกอีหลังนี่นะไอ้นี่มันอ้วนดี นี่ค่ะ special ฉันมีนะคะ สกอร์เท่าไหร่ สกอร์17เนาะ คืออะไรคะ pink เหรอ พริก ผมพริกมาทำอะไร ทั้งหมดเนี่ยจะมี365ตัวละคร เยอะ ฉันมี12เหรอ โอ้มา อันนี้ไม่มีเลยอันนี้มีนะคะ ก็ อ่ะ นี่เลยฉันได้อีหนังนี่มาจากการ ลุม เราก็จะต้องไปเอาของอีกแล้ว มาถึงแล้ว แล้วเราจะมาดูกัน มี5ฉันได้พวกมันมาแล้ว แล้วจะกินนาง อ่ะอันนี้ก็ได้มาแล้ว โอ้โห ฉันมีนางนี่อยู่คนเดียวในนี้เหรอ อันนี้ก็ยังไม่มีอันนี้ยังไม่มีอันนี้ยังไม่มี นี่เลยกล่องสุ่มนะคะทุกคน สุ่มอะไรดีขอสุ่มตัวนี้ มาดูกันฉันอยากได้เป็นตังนะคะ กีตาร์เอาไปดีทำไมล่ะคะ ขออีก เงิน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  เงิน กีตาร์อีกแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ความเร็วอีกแล้ว วันนี้สุ่มดวงไม่ดีนะคะทุกคน ไปดูอีกที่มีอะไร อ๋อ หนังฉันมาแกะไอ้นี่นี่หว่าอุ้ยฉันได้เอาไปแล้ว <laughs> มาต่อไปนะคะทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะ How to จบแค่นี้แหละ ว่า how to อะว่าเรามีตัวละครอะไรบ้างนะคะทุกคน ก็ขอบคุณที่ดูด้วยนะคะ ถ้าดิฉันนะทำอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามอะไรกันด้วยนะ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วย เพื่อถึง 1,000 นะ ถ้าถึง 1,000 จะไลค์ให้ดูเลย เดี๋ยวเวลาใครจะดูคลิปฉันนะคะเดี๋ยวฉันจะไลค์นะคะ ทุกคน ขอคอนเทนต์ฉันได้เลย ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณค่ะ บาย จุ๊บจุ๊บ อันเล่นให้ดูสักแมตช์หนึ่ง เทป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 นะคะทุกคนเทปเทป เรียบร้อยค่ะ ไม่รอดค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง นางซิงถูกแม่เลี้ยงใช้งานอย่างหนัก
โฆษณาเข้าอีกแล้ว
คืนนี้ แต่ถ้ามี Shopee ล่ะ
บาย
ก็จบดี
เดี๋ยวเราไปอยู่หน้าปกกันก่อนนะ ก็ bye bye แล้ว bye bye เลยเนาะ